ปิดนั่นเหรอ ปิดเลยปิด นี่เป็นเส้นทางอิตาเลียนไทยทำนะไปโครงการท่าเรือ เอ่อ น้ำลึกทวายนะครับ เป็นเขตอุตสาหกรรมนะฮะอันดามันนะครับฝั่งประเทศพม่านะครับก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ ตอนนี้เป็นเส้นทางอยู่นะครับ อยู่ทางนู้นนะทะเลด้าน
ไกลเลย จะไกลพี่
นี่สะพานปลาใหญ่
เป็นแม่น้ำทวายข้างหน้านะ
โอ้นี่ แม่น้ำทวายนะครับด้านหน้านะครับ โหสะพานสะพานที่สร้างไม่เสร็จเนอะ สะพานชั่วคราว
ไม่ใช่นี่แหละ
นานแล้วเหรอ
นี่แหละ
นานแล้วครับนาน
แต่เขาขยายเลนออกไป
นี่ปลาลอยใหญ่
รถใหญ่นะ
ครับ
รถใหญ่วิ่งเส้นนี้ ทำไมน้ำขุ่นๆนะแม่น้ำทวาย
แม่น้ำทวายเป็นอย่างนี้พี่เพราะว่ามันข้างล่าง ข้างล่างมันเป็น
น้ำน้ำจืดน้ำกร่อย
น้ำจืดน้ำจืด น้ำแดงนะครับ
นี่สะพานยางเก้น
สะพานย่างกุ้ง
ยางเก้น
ยังกิน
ย่างกิน
สะพานยังกินชื่อสะพานยังกิน เป็นเล็กขนาดนี้เลย
สะพาน ย่างกุ้ง เป็นยัง
ทำอะไรมันวะ
ผมอะไรเขาเขาไปลงไปเซลฟี่ครับ
มันลงไปซ่อมสะพาน
ลงไปเซลฟี่ส่วนตัว
เราเราเดินไปรอฝั่งนู้นแล้วกัน
แม่น้ำ อันนี้เป็นแม่น้ำเอ่อ
แม่น้ำทวายนะครับ
ทวายครับ โครงการ โครงการท่าเรือน้ำลึกวิ่งเส้นนี้ครับ ต่อไป ชื่อว่าสะพานอีกทีดิ
ยังกิน
ยังกิน
ยังกินนะครับ
สะพานยังกิน
อย่างเช่นย่างกุ้ง
ก็มีบางท่าน มีบางท่านอาจจะหาวแล้วนะครับได้ยินเสียง
ทานอิตาเลียนนะ
ไทยเรียกไทย Welcome to Dubai Sea อะไรนะ Dubai แล้ว
As is it
S E Z
I see
อิตาเลียนไม่ดีนะ โปตายยังไม่จ่ายสองหมื่นบาทนะ โอกาอิตาเลีย ขับรถขับซิโก้นะ ไม่ให้จ่ายนะ
เนี่ยเหรอ
อ่า
โอ้
โอ้ค่าสามปีละ
สามปีแล้ว
ยังไม่มีน้ำปลา
โครงการมันสามฝ่าย
นี่น้องว่าแอร์เขา
โอ้รันเวย์สนามบินครับนี่โครงการ
นี่กำลังสร้าง
ไม่ใช่ โครงการ
รออิตาเลียนนะ
ในโครงการเป็นส่วนหนึ่งอ่ะ
ในโครงการอิตาเลียนไทยครับผม
อิตาเลียนไทย ทวายโปรเจกต์ ถนนสายหลักเนี่ย เอ สอง เนี่ย ถนนสายเอเชีย
อันนี้สี่หมกิโลเมตร
สี่หมื่น
กิโล
ทำไมไกลจัง
เอาเที่ยงที่มีของกองกัน